ข่าวแรกของเราเรียกว่าเป็นข่าวน่ายินดีต่อเนื่องจากเมื่อวานเลยนะคะ เพราะว่าพี่บุ๋มปนัดดาได้ออกมาประกาศว่าตั้งท้อง แล้ววันนี้ค่ะก็ได้ให้กำเนิดลูกชายแล้วเรียบร้อยค่ะ สร้างความยินดีให้กับแฟนๆไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ กับข่าวดีของคนบันเทิงบุ๋มปนัดดา ที่แฟนๆต่างตั้งตารอกันอย่างชิดจอ และล่าสุดวันนี้ค่ะ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน บุ๋มปนัดดาก็ได้ออกมาเปิดภาพ พร้อมความรู้สึกแรกนะคะ หลังเห็นหน้าลูกชายผ่านทาง ไอ จี ของเธอ และก็ข้อความว่าน้องอนันต์อนันทวัน ชื่อเล่นอเล็กซ์เกิดวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาที น้ำหนัก สองพันเก้าร้อยหกสิบหก กรัม ความยาว ห้าสิบ เซนติเมตร ออกมาแข็งแรงมาก ร้องเสียงดังมาก ความรู้สึกแรกที่ได้ยินเสียงเขาร้องไห้เลยค่ะ ทางนี้พี่บุ๋มก็จะปรากฏตัวต่อหน้าสื่อ พร้อมเปิดใจอย่างเป็นทางการครั้งแรกในวันพรุ่งนี้เวลาบ่ายสองโมงตรงนะคะ ยังไงทางก็สิบสตาร์บันเทิงก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่บุ๋มและก็ครอบครัวด้วยค่ะ